อุ้ยหนาว หงหนาวต่อ ปืนพ่ายค้อน สุดทึ่งเทรนท์สถิติโหดสองทศวรรษ ไก่สนโกเมส ข่าวอื่นที่น่าสนใจรวบรวมในข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม อยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ถ้าใครที่รู้สึกหนาวในตอนนี้นะฮะ ให้กดไลค์กดแชร์ออกไปเลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาฟังข่าวแห่งความหนาวๆในวันนี้กันนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับ สำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตอนนั้นแป้งสี่ร้อยปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้า ในกรุงเทพมหานครมีหลากหลายสาขาต่างจังหวัดก็มีหลายสาขาเช่นกันโทรสั่ง Delivery ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า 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 หรือว่าแอดไลน์ พี ซี Pizza นะครับ การันตีความอร่อยครับ รถยนต์ซูซูกิด้วยนะครับ วันนี้ ยี่สิบเก้า แล้วนะ อีกแค่สอง สองวันเนี่ย ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมเท่านั้นกับโปรโมชั่น Triple Bonus Deal อันนี้ ต่อแรกนะครับ ช่วยผ่อนสูงสุดนาน สอง ปีต่อที่สองนะครับ ส่วนลด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ต่อที่สามนะครับ ดอกเบี้ยราคาสุดพิเศษ จัดเต็มไปเลยไปที่โชว์รูมทั่วประเทศของ ซูซูกิ นะครับ หนาว ไม่ใช่แค่อากาศหนาวอย่างเดียวนะ แต่อันดับในตารางคะแนนเราก็หนาวด้วยนะฮะ อ่ะ นานๆทีจะได้หนาวกันแบบนี้นะครับ มาอัปเดตข่าวกันเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ย เอาผลการแข่งขันพรีเมียร์ลีกของคืนวันพฤหัสบดีก่อน คืนวันพฤหัสบดีเนี่ยมีอาร์เซนอลนะครับเตะกับเวสต์แฮม และมีสเปอร์กับไบรตันด้วย ทั้งสเปอร์และอาร์เซนอลพ่ายครับ โดยเฉพาะอาร์เซนอลที่กำลังมีแต้มแบบบี้บี้กับลิเวอร์พูลอยู่เนี่ย โอ้โห เรียกได้ว่าเปิดบ้านพ่ายเวสต์แฮมครับ ศูนย์ต่อสอง โดนโทมัสซูเซกยิงลูกแรก แล้วก็มาร์คโรปานอฟยิงนาทีที่ ห้าสิบห้า เป็นลูกที่สองครับ เด็กเก่ายิงยิงตัวเองอีกนะฮะ เออ ก็ตารางคะแนนที่ออกมาครับ พอหลังจากผลจบออกมานัดนี้ทำให้ลิเวอร์พูลอยู่ที่อันดับหนึ่งนำจ่าฝูงในนัดที่ สิบเก้า แบบ confirm แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอาร์เซนอลแซงไม่ได้แล้วในในในนัดที่ สิบเก้า นี้นะ เพราะอาร์เซนอลแพ้ครับ อาร์เซนอลเลยมีแค่ สี่สิบ แต้ม วิลล่ามี สามสิบเก้า แมนซิตี้มี สามสิบเจ็ด ครับ แต่แมนซิตี้มีเกมตกค้างนั่นหนึ่งนะครับ ถ้าซิตี้ชนะซิตี้ก็จะมี สี่สิบ แต้มนัดตกค้างนะ ส่วนสเปอร์ครับมี สามสิบหก แต้ม แล้วก็อันดับอื่นๆก็ดูตามตารางคะแนนเอาเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจนิดนึง หลังผ่านครึ่งทาง สิบเก้า นัดเนี่ย สิบเก้า นัดมันคือครึ่งทางเป๊ะเลยนะครับ ลิเวอร์พูลเสียประตูน้อยที่สุดในลีกเท่ากับอาร์เซนอลนะ สิบหก ลูก รองลงมาถัดจากลิเวอร์พูลอาร์เซนอลก็จะเป็นแมนซิตี้ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นสเปอร์ ยี่สิบสี่ คือไม่รู้ล่ะ เราจะบ่นนู่นบ่นนี่ว่ารับลูกอย่างนั้นลูกอย่างนี้ แต่ประตูที่เราเสีย สิบหก ลูกเท่ากับอาร์เซนอลเองนะ แล้วมันมีทีมอื่นที่เสียกว่าเราแทบจะทั้งลีกเลยนะครับ ก็อาจจะต้องส่วนหนึ่ง ผมก็บอกว่าคิดว่าเราก็คงต้องปรับปรุงให้มันเนียนตากว่านี้กันต่อ แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องให้เครดิตว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้แย่นะครับบางคนแบบ ตำหนิเกมรับเราว่าแย่ขนาดนั้นจริงๆพอดูไปดูมามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะแต่มันยังมีจุดอ่อนแหละเพราะหลายครั้งอาริซงเบเกอร์ต้องช่วยเซฟหนักๆเลยเหมือนกันนะครับทีเนี้ย สิ่งหนึ่งที่อาร์เซนอลเจอในเกมเมื่อวานนี้ที่แพ้เวสต์แฮมคือลูก หนึ่งศูนย์ กับการตัดสินที่ เอ๊ะเอ๊ะนิดนึงว่าออกหรือไม่ออกแต่เมื่อดูจากลูกบอลลูกนี้เนี่ย ก็ไม่รู้นะมันไม่มีมุมแบบว่า Hawk Eye View อะ ที่แบบมองจากข้างบนลงมา ทำไมไม่เอาแบบมุมนั้นให้ดูทำไม วี อาร์ ดูแค่มุมนี้ เนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยว่าบอลออกหรือไม่ออกแบบก้ำกึ่งมากๆนะครับ มันก็อาจจะเป็นในโลกออนไลน์นะก็บอกว่าอาจจะเป็นผลย้อนกลับจากอันนี้หรือเปล่า นะ เนี่ย ที่โอเดการ์ดใช้มือแตะบอลเนี่ยทั้งๆที่แบบมันควรจะเป็นแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะ มันควรจะต้องเป็นลูกจุดโทษ แต่ กลับไม่ได้ลิเวอร์พูลกลับไม่ได้พอเทนี่มองอ่าผู้ขออภัย วี อาร์ มองว่าไม่แฮนด์ไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยมันประหลาดนะครับตั้งแต่เกมที่เจอกับอาร์เซนอลอ่ะแต่อาร์เซนอลก็มาเจอผลการตัดสินในในเกมนี้ที่เล่นงานพวกเขา แล้วก็มาดูมาร์คโกรบิดครับ คนนี้มาร์คโกรบิดนะครับเป็นแฟนแมนยูเป็นคนที่ทำช่อง YouTube United Stand นะครับผู้ติดตามเนี่ย เป็นหลักล้านนะครับลองไปหาดูได้ United Stand ซึ่งเขาก็จะไลฟ์สดเกมในทุกๆครั้งของที่แมนยูเตะเนาะแต่ว่ามันก็จะมีแฟนบอลเข้าไปถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็จะตอบ คิว แอนด์ เอ ตลอด ซึ่งมาร์คโกบิดผมบอกเลยนะครับว่าเป็นแฟนแมนยูที่ค่อนข้าง มีความ เป็นกลางเวลาให้วิจารณ์อะไรถึงทีมอื่นหรือแม้กระทั่งถึงทีมลิเวอร์พูลที่เป็นคู่แข่งเขาก็วิจารณ์แบบเป็นกลางตั้งแต่ตอนที่ดีอาร์สจำได้ไหมลูกที่ดีอาร์สยิงในเกมเจอกับสเปอร์แล้วถูกปฏิเสธเพราะว่า วี อาร์ แม่งพลาดแบบกากๆอ่ะ ตอนนั้นมาร์โกบิดก็ด่า วี อาร์ ให้แทนลิเวอร์พูลไปทิ้งแล้วคือแกพูดอะไรแกจะเป็นกลางครับหรืออย่างช็อตล่าสุดโอเดการ์ดที่แฮนด์บอลเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ย มาร์โกบิดก็บอกว่านี่มัน มันควรจะเป็นแฮนด์อะในมุมของเขาแล้วเขาก็มองว่าในการตัดสินแชมป์ในการลุ้นแชมป์ปีนี้ทำไมมันต้องมีความตัดสินที่ผิดพลาดจากผู้ตัดสินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแบบ ทำไมแบบ เนี่ยการลุ้นแชมป์ที่ดุเดือดเข้มข้นอะ สูสีสูสีกันแบบเนี้ยต้องมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดในแต่ละเกมเกิดขึ้นเกิดขึ้นเกิดขึ้นอะ มัน disgrace อะมันน่าอัปยศมากมันแย่มากอะในด่ากรรมการแทนลิเวอร์พูลแล้วนะครับคือเขาก็ไม่ได้ว่าพูดถึงลิเวอร์พูลทีมหรอกเขาพูดถึงการตัดสินโดยรวมแหละว่า Title Race การลุ้นแชมป์ปีนี้การตัดสินแม่งห่วยมาก อ่ะทีนี้เดี๋ยวแมตช์ที่ยี่สิบครับ ของลิเวอร์พูลเตะวันที่หนึ่งแต่ว่าทีมอื่นเนี่ยเขาจะเตะตั้งแต่วันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด นะแต่ลิเวอร์พูลเตะหนึ่งคือลิเวอร์พูลเตะวันจันทร์นะฮะ แต่ว่าในคู่ของลิเวอร์พูลได้ผู้ตัดสินออกมาแล้วครับเป็นคู่ถือว่าบิ๊กแมตช์นะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเนี่ย ผู้ตัดสินที่หนึ่งเป็นคนที่เห็นในภาพนี้เลยครับ แอนโทนีเทเลอร์นะครับจะเป็นผู้ตัดสินในสนาม ส่วนไลน์แมนสองข้างนะครับก็จะเป็นแกรี่เบสวิกแล้วก็อดัมนูน ส่วนผู้ตัดสินที่สี่ที่จะยืนข้างสนามนะครับแอนดี้เมดลี่นะครับและผู้ตัดสิน วี อาร์ นะครับจะเป็นสจวตแอดเวล รวมไปถึงผู้ช่วยผู้ตัดสิน วี อาร์ คือมาร์คสโคลส์นะครับ ก็เอารายชื่อผู้ตัดสินมาอ่ะอย่างน้อย ก็พ้นพ้นหน้าเทียนี่พ้นพ้นหน้าไอ้ไซมอนฮูเปอร์อะไรไปก่อนแล้วกันนะครับ เออไม่ค่อยอยากเจอหน้าไอ้พวกนี้เท่าไหร่นะครับโอเคทีนี้มาดูเรื่องราวของ อ่าสถิติอันนี้สักหน่อยที่ผมพาดหัววันนี้ครับทึ่งสถิติเทนระดับ ยี่สิบสาม ปีระดับสองทศวรรษหรือจะใช้คำไหนก็ตาม เอางี้แล้วกันในภาพนี้ <laughs> ข้างบนเนี่ยมันน่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสนะ เออ เป็นสถิติจากฟุตพุทนะครับ อ่าป๊อปฟุตขอไปเขาก็รวบรวมมาให้ เห็นตัวเลขยี่สิบเอ็ดไหมครับ นั่นแปลว่า ใน century นี้นะครับ ก็คือในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนี้ครับ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดก็คือตั้งแต่ปีสองพันเป็นต้นมาเนี่ย เทรนต์อาร์โนครับติด top สิบเลยนะฮะ ในตำแหน่งกองหลังหรือว่าฟูลแบ็กก็ตามครับนับเฉพาะ defender อย่างเดียวที่ทำสถิติยิงกับแอสซิสต์ในรอบปฏิทินนะครับย้ำเพื่อนๆในรอบปฏิทินเราจะไม่นับเป็นซีซั่นสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สองพันสิบเอ็ด สิบสองเราจะไม่นับแบบนั้น อันนี้นับเป็นรอบปฏิทินคือเช่นปฏิทินปีสองพันสามปฏิทินสองพันสิบเก้าอะไรเงี้ย เทนเนี่ยติด top สิบอยู่สามปีด้วยกัน อ่ะอันดับหนึ่งครับ ปฏิทินปีสองพันสามก็คือโรเบโตคาร์ลอสครับ อ่าโรเบโตคาร์ลอส รอบปฏิทินลงเล่นหกสิบเกมยิงเก้าจ่ายสิบเจ็ดรวมประตูกับแอสซิสต์แล้วยี่สิบหกครับอันดับหนึ่ง รองลงมาอันดับสองคือเทรนต์ปีสองพันสิบเก้า ขวบปฏิทินปีสองพันสิบเก้าเนี่ยมันจะนับรวมไอ้อย่างเงี้ยมันจะควบเลยนะควบทั้งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ครึ่งซีซั่นแรกของปีที่เราได้แชมป์พรีเมียร์ลีก มีส่วนร่วมกับประตูสองประตูกับยี่สิบสามแอสซิสต์นั่นคือยี่สิบห้าลูกอ่ะเออใช่อ่ะจากห้าสิบสองเกมในจำนวนเกมนี้น้อยกว่าคาร์ลอสด้วยนะ เออ ถ้าปีนั้นเนี่ยได้ลงเล่นอีกแปดเกมให้เท่าคาร์ลอสเนี่ย ไม่แน่อาจจะแซงคาร์ลอสไปแล้วด้วยซ้ำแล้วก็ลองมาเป็นอัลเวสครับอ่ะก็ดูกันเอาเองดูอันดับที่สี่ครับนี่คือปีนี้ครับขวบปฏิทินสองพันยี่สิบสามเป็นปีที่เทนก็กลับคืนฟอร์มอีกครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ยิงสี่จ่ายสิบเก้าในขวบปฏิทินปีนี้ เออ แล้วก็ลงลงมาลงมาลงมาก็จะเห็นอันดับที่เจ็ดนะฮะปีสองพันยี่สิบเอ็ด เทรนต์อาร์โน ก็มีส่วนร่วมกับประตูถึงยี่สิบสองลูก สุดยอดครับสำหรับเทรนต์อาร์โนนะฮะ กลับคืนฟอร์มของตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วก็โดยเฉพาะเดือนนี้สุดยอดเลยนะทั้งยิงทั้งจ่ายแบบแทบทุกนัดเลย เอ่อ การสร้างสรรค์โอกาสทอง หรือว่า Big Chance Create โอกาสใหญ่โอกาสทอง เราจะแบบเรียกแบบนั้นก็ได้แบบจะแจ้งอะนะ โมซาลาห์อันดับหนึ่งของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ครับ สิบสี่ ครั้งโอกาสทองที่ทำได้ของพรีเมียร์ลีกเลยนะ แล้วก็อันดับสองก็คือเทรนต์อาร์โนครับ สิบสอง ครั้ง เรียกได้ว่าเรามี สอง คนครับ สอง คนที่เป็นอันดับหนึ่ง อันดับสองของลีกในการสร้างสรรค์โอกาสทอง ย้ำว่าโอกาสทองแบบหนึ่งๆนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเราก็ต้องไปเปลี่ยนโอกาสเหล่านั้นให้เป็นประตูให้ได้มากกว่านี้เนาะ อ่ะก็ฝากทั้งคู่เอาไว้ด้วย ฝากความหวังทั้งคู่เอาไว้ แต่ว่าคนที่ตัวจบสกอร์คนอื่นก็ต้องพยายามจบให้คมกว่านี้นะครับ มาดูเรื่องราวของคอสตาสซิมิกาสกับอัปเดตอาการบาดเจ็บ จากเดวิดลินส์นะครับนักข่าวสายหงแดงเขียนในเว็บไซต์ This is Anfield นะครับเขาบอกว่าเจ้าตัวเขาสืบทราบมาจากคนใกล้ชิดเจ้าตัวนะครับว่าตัวของคอสตาสซิมิกาสเองนะครับยังหวังว่าตัวเอง ที่กระดูกไหปลาร้าแตกจากเกมอาร์เซนอลเนี่ยจะไม่ถึงขั้นหนักว่าปิดซีซั่นขนาดนั้น เบื้องต้นคาดว่าเป็นหลักเดือนไม่ใช่หลักสัปดาห์ จะสองเดือนสามเดือนสี่เดือนเราไม่รู้ละแต่คาดหวังว่าตัวเองอ่ะตัวเองคาดหวังว่าจะกลับมาได้ก่อนปิดซีซั่นจะไม่ถึงขั้นว่าปิดซีซั่นแล้วกลับมาไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้ ยังคาดหวังว่าจะกลับมาได้ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการฟื้นฟูร่างกายนะครับสำหรับคอสตาซิมิกาส ก็ ลุ้นดูกันครับ มากันที่เรื่องราวของโจโกเมสกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ มีข่าวเชื่อมโยงกันแล้วก็นำมาฝากกันในวันนี้แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนใครอยากปูพื้นบ้านใหม่แนะนำเลยนะครับ SPC Smartmatt สวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ ปูพื้นได้แข็งแรงทนทานหรูหรามีขนาดที่เหนือกว่าแบรนด์อื่น หกมิลลิเมตรทนทุกสภาวะกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงนะครับไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat นะครับหรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด ฝากพื้น Smart Mat เอาไว้ด้วย อ่ะ มากันที่นี่เลยฮะโจโกเมสนะครับ โอ้โห ล่าสุดครับมีรายงานนะครับจาก Daily Mail นะอ่า Daily Mail เนี่ย เขาบอกว่า Tottenham Hotspur นะครับตอนนี้ คือล็อกเลยว่ามกราคมนี้พวกเขาจะต้องเสริมกองหลังเพราะว่ากองหลังพวกเขาเจ็บผัดกันเจ็บเลย ต้องใช้แบ็คไปเล่นเซนเตอร์อยู่หลายนัดแล้วนะแบบกองหลังเจ็บกันเยอะ ไหนจะคริสเตียนโรเมโรที่เพิ่งเจ็บล่าสุดต้องพักอย่างต่ำห้าสัปดาห์อย่างเงี้ย หรือจะเป็นฟันเดอร์เฟนที่กำลังฟื้นตัวร่างกายฟื้นฟูร่างกายอาจจะกลับมาได้ประมาณมกราแต่คือตอนนี้เซนเตอร์อาชีพเขาไม่พอใช้งาน เขาต้องการเสริม ซึ่งโกเมสครับเขาบอกว่าเป็นหนึ่งใน list รายชื่อที่สนใจ มีโจโกเมสมีชองแคลร์โตดิโบของนีสมีรอยเคลลี่ของบอร์นมัธแล้วก็มีราดู ดากูซินนะครับของเจนัว สี่คนอยู่ใน list รายชื่อสเปอร์ นะจริงไม่จริงไม่รู้อาจจะอยู่ใน list รายชื่อจริงก็ได้แต่อยากจะบอกสเปอร์เลยว่า ไม่มีทางเลยที่ลิเวอร์พูลจะขายโกเมส นะ หนึ่ง homegrown ลิเวอร์พูลมันเป็นทีมที่ค่อนข้างขาด homegrown ประมาณนึงอยู่แล้วแบบไม่ได้ว่า home ไม่ได้ว่า homegrown ล้นเหลือนะ ดังนั้นโควต้า homegrown แบบนี้ไม่ปล่อยแน่ โดยเฉพาะโดยเฉพาะกลางซีซั่นที่หาตัวแทนยาก สอง โกเมสปีนี้ เป็นหนึ่งในเดอะแบกที่คนไม่ได้พูดถึงนะ เดอะแบกในที่นี้อาจจะไม่ได้ว่าแบกด้วยฟอร์มแบบโอ้โหแบบฟานไดแบบอะไรที่แบกหลังแอนขนาดนั้นแต่ แบกในชนิดที่ตัวเราเจ็บเยอะ โกเมสทดแทนได้หมดแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์เล่นได้หมดแล้วค่อนข้างไปในฟอร์มไปในทิศทางที่ดีนึกภาพถ้าคุณไม่มีโกเมสในปีนี้คุณจะทำยังไงคุณจะถ้าเทนไม่อยู่หรือว่าคุณจะสลับเทนไปเล่นกลางใครจะคอยมาเล่นแบ็คขวาให้หรือบางนัดต้องพักเทนใครจะคอยมาเล่นแบ็คขวาให้ที่ไว้ใจได้นอกจากโกเมสก็นึกภาพยังไม่ออกเพราะแบดลี่ก็ยังต้องใช้เวลา ให้โอกาสเขามากกว่านี้อีกนิดนึงเขายังเด็กอยู่ยี่สิบปีเองในขณะที่แบ็คซ้าย โรเบอร์สันเจ็บซิมิกาเจ็บถ้าไม่มีโกเมสเราจะทำยังไง ใช่ไหมฮะ โกเมส ถือเป็น key สำคัญขนาดนี้ให้ตายเถอะ ยื่นมาเท่าไหร่ผมว่าลิเวอร์พูลก็ไม่ขายดังนั้นผมเชื่อว่าข่าวนี้ จริงไม่จริงไม่รู้ว่าสนใจเป็นหนึ่งใน list หรือเปล่าแต่ลิเวอร์พูลไม่ขายครับ ผมเชื่อได้แบบนั้นเลย นะครับ ส่วนเรื่องราวของดาร์วินนูนเยสนะครับมีรายงานจากโอโจโกสื่อในประเทศโปรตุเกสย้ำนะครับว่าหลังจากเจ้าตัวเนี่ยออกสตาร์ทเป็นนัดที่สามสิบห้ามันก็ไป trigger หรือว่ามันก็ไปเข้า option ในการที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินเพิ่มให้กับลิสบอน อ่าให้กับเบนฟิก้าเพิ่มอีก สี่จุดสาม ล้าน นะ ทำให้ตอนนี้เงินต้นบวกกับ add-on ที่ค่อยๆเพิ่มจ่ายเจอจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มจ่ายเพิ่มไปหลายๆก้อนเนี่ยเพิ่มมาเป็นรวมแล้วนะ เจ็ดสิบสองจุดหก ล้านปอนด์ ก็ยังขาดอีกสักสิบล้านปอนด์นะซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังอยู่ที่เนี่ยเขาบอกว่าต้องลงเล่นออกสตาร์ทตัวจริงครบหกสิบนัดก่อนแล้วก็จะจ่ายเพิ่มอีกประมาณ แปดจุดหก ล้านปอนด์ที่ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเพิ่ม ก็เนี่ยนะครับมันมี option อยู่เนาะเออ ส่วนโรเบโตฟิมิโน่ครับ โรเบโตฟิมิโน่เนี่ย นะ เมื่อวานนี้มีข่าวจากสื่อที่ สื่อฝรั่งเศสเจ้าหนึ่งที่ยังไม่ใช่สื่อใหญ่ยังไม่ใช่สื่อน่าเชื่อถือแต่เขาก็บอกว่าตัวนักเตะไม่ happy ต้องการย้ายในเดือนมกราคมอะไรแบบนี้แบบต้องไปเลยอะไรแบบนี้แต่ว่าล่าสุดนะครับมีรายงานจากเดวิดลินสายข่าวลิเวอร์พูลเราแต่ว่าเขาอ้างนะครับว่า เขา เอาแหล่งข่าวมาจากคนใกล้ตัวโรเบโตฟิมิโน่ นะ เดวิดลินบอกว่าจากแหล่งข่าวที่เขาได้มาเนี่ย คือถามว่านักเตะถึงขั้นที่กระเสือกกระสนอยากย้ายขนาดนั้นไหมก็ยังไม่ขนาดนั้นเขาบอกคนใกล้ตัวฟิมิโน่บอกว่ายัง enjoy กับชีวิต กับการใช้ชีวิตในซาอุกับการใช้ชีวิตกับอยู่กับสโมสรอัลอาลี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับคือช่วงนี้เขาไปตกมาเป็นตัวสำรอง นะเพราะว่าฟอร์มไม่ดี ภายใต้กุนซือมาติอัสไจเซลนะฮะ อ่า ซึ่งทำให้ ตัวนักเตะได้รับความสนใจ อันนี้คือเรื่องจริง คือคือทีมที่สนใจฟิมิโน่เริ่มมาแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมของสตีเวนเจอราร์ดเอง อัลอิติฟากที่ สิบเอ็ด หลังสุด อัลอิติฟากของเจอราร์ดเนี่ยชนะได้แค่นัดเดียวจาก สิบเอ็ด นัด ซึ่งตัวของเจอราร์ดให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ว่า มกราคมนี้จำเป็นต้องเสริมเพิ่ม ต้องเพิ่มคุณภาพไม่อย่างนั้นไม่ไหว คุณภาพนักเตะในทีมที่เสริมมามันยังไม่พอ มีแค่เฮนโด มีแค่ไวนาดุม เดมเบเล่ ไม่พอ มันต้องมากกว่านี้ เพราะทีมอื่นๆในลีกมันเสริมกันเยอะมาก ซึ่งก็ ให้ความสนใจไปที่โรเบโต ฟิมิโนดูครับว่าจะมีการย้ายข้ามฟากกันหรือไม่ ทิ้งท้ายมาดูสิ่งที่กักโปพูดถึงซาร่า และสิ่งที่ซาร่าเคยพูดเอาไว้มันตรงกันจริงๆ ซาร่าเคยพูดเอาไว้ว่าเขาเนี่ย พยายามที่จะเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ในอาชีพเขา และสิ่งหนึ่งเนี่ย ตอนที่เขาเป็นเด็ก เขาได้เรียนรู้ว่าตอนเป็นเด็กกับตอนโตมันต่างความความคิดมันต่างกัน ตอนเป็นเด็กเราจะโฟกัสแต่ตัวเองจะพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดดีที่สุด แต่พอคุณโตมาแล้วคุณมีประสบการณ์แล้ว คุณจะพยายามไม่ได้ว่าดีที่สุดเพื่อตัวเองเท่านั้น แต่คุณจะพยายามช่วยเพื่อนร่วมทีมทุกคน พยายามจะ พัฒนาทุกๆคนด้วย บอกกล่าวแนะนำสิ่งต่างๆ เพื่อทำให้ ทุกๆคนในทีมเก่งขึ้นไปด้วย จะได้คว้าแชมป์ร่วมกันด้วย จะได้เก่งแล้วก็ช่วยๆกันอะไรเงี้ย เออ นี่คือสิ่งที่ซาร่าแบบพยายามมอบไปกับรุ่นน้องทุกคน ซึ่งเรื่องนี้กักโปก็พูดกับสื่อเองเหมือนกัน กักโปบอกว่าผมได้เรียนรู้จากโมซาร่าหลายเรื่องมากๆ เรื่องนอกสนามก็ได้เรียนรู้ เขาคือ real professional เขาคือ มืออาชีพอย่างแท้จริง นะครับ เขามาถึงโรงยิมเป็นคนแรก ก่อนคนอื่น และกลับบ้านเป็นคนสุดท้ายอยู่เสมอ นะ มันอาจจะฟังแปลก แต่ผมพูดเลยว่าจริง และ โอ้โห ต่อให้ผมเนี่ย บางครั้งผมพยายามจะไปถึงที่นั่นให้เร็วที่สุดแล้วนะ ก็กู กักโปบอกผมคิดว่าผมก็มา บางครั้งก็ไปเร็วกว่าคนอื่นๆเยอะแล้วนะ แต่โมยังไงก็มาก่อนผมอยู่ดีอะ เอาง่ายๆ ต่อให้เร็วแล้วก็ยังมีโมมาอีกทีนึง คือถ้าจะเร็วกว่านี้อาจจะต้องแบบกางมุ้งรออยู่ที่ แอคซ่า Training Center ครับ แล้วคุณก็จะเห็น ในในสนามคุณจะเห็นการเคลื่อนที่เขาเห็นสิ่งที่เขาทำในสนาม แต่นอกสนามคุณก็จะเห็นตัวอย่างของเขา ไม่ใช่แค่เรื่องนั้น เรื่องการกินต่างๆนานา กินแต่ของดีๆ ไม่กินของไม่ดี ไม่กินของไขมันอะไรแบบนั้น ก็คือแบบดีมาก แล้วก็โมซาร่าไม่ได้แค่นั้น เป็นคนที่ช่วยพัฒนาดาวรุ่งทุกคน ให้คำแนะนำดาวรุ่งทุกๆคน ผมก็ได้พูดคุยกับเขามานาน แล้วเขาก็ช่วยผมได้เยอะจริงๆ ผมปลื้มเขามากนะครับ เขาช่วยผมแล้วก็ช่วยคนอื่นให้เป็นนักเตะที่ดีขึ้นได้ นี่คือสิ่งที่กักโปก็พูดตรงกันกับที่ซาร่าบอก สุดยอดครับ แต่เรากำลังจะเสียโมซาร่าไปในเดือนมกราคมไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่น นี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องแก้ไขปัญหา ซึ่งเมื่อวานนี้ผมเกริ่นเอาไว้ว่าผมจะ stream เอฟ ซี ออนไลน์ใช่ไหมครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมีมีธุระด้านนอกนิดนึง แต่วันนี้คิดว่าจะ stream วันนี้แทนแหละนะครับ ดังนั้นเย็นนี้เจอกันเย็นๆค่ำๆเจอกันนะครับในช่องของผม กดไลค์กดแชร์เอาไว้จะได้ไม่พลาดตอนผมไลฟ์สดเย็นนี้ กด subscribe ด้วยเนี่ยยิ่งไม่พลาดเข้าไปใหญ่ กดกระดิ่งไม่พลาดเข้าไปใหญ่อีก แล้วก็กดสมัครสมาชิกเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องโคตรแอ็คได้ หนึ่งช่องทาง วันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ